สวัสดีค่ะ อ่าที่เห็นนี่ก็คือ แปลงหมักกากของเฮาค่ะ อันนี้คือบ่อหมักกากนะคะ ที่เฮาได้ผสมพวกอาหารเห็ดสอบใหญ่เงินล้าน อ่าแล้วก็ พวกลำนะคะ รำข้าวเนาะ พวกฝุ่นฝุ่นอ่า คอกวัวนะคะขี้งัวขี้ควายเนาะเฮาได้กะหมัก ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเฮาก็มาโกยขึ้นเป็นกองแบบนี้เนาะค่ะ ที่นี่เฮาจะมาอ่าลดกากน้ำตาล กากน้ำตาลที่เฮาผสมอะค่ะ กับ อี เอ็ม เนาะเฮาจะเอามาอ่าหดค่ะหดแล้วก็ปิดไว้ประมาณเจ็ดมื้อเนาะค่ะ มาเบิ่งวิธีการหดของเฮากันเลยจ้ะ เฮาก็จะอ่าใช้ ปั๊มในการดูดนะคะ ดูดเพื่อที่สิอ่ะเอาน้ำ มาลดตรงนี้ มาแล้ว น้ำอยู่สายยางเฮาทันได้เปลี่ยนสีค่ะ เพราะว่า อ่ะที่แรกเป็นน้ำเปล่านะคะ ก็จะเป็นสีนี้นะจ๊ะ เราจะลดให้ ชุ่ม ลดให้ทั่วทั้งอ่ะ ไอ้บ่อหมักเลยค่ะ กากที่เห็นนี่ประมาณหกตันจ้ะ หกตันนี่ขึ้นอยู่สองโรงเรือน เขาจะหดให้เปียกแล้วค่ะ แล้วก็จะหมักไว้ประมาณเจ็ดมื้อเขาจั่งสิมาเปิด อ่าเอากากนี่ขึ้นในโรงเรือนเห็ดฟางนะจ๊ะ น้ำที่ใส่นี่ก็ประมาณสองร้อยลิตรค่ะ ถังใหญ่เนาะ เฮาก็มาเบิ่งว่ากากของเฮานี่ มันแห้งหรือมันเปียก คันมันเปียกเฮาก็ใส่ประมาณสองร้อยลิตรนะคะคันกากแห้งเฮาก็สามารถอ่าสูบน้ำขึ้นมาใส่อีกค่ะ เติมน้ำไปประมาณสองถัง แล้วแต่ความชุ่มของกากเฮาจ้ะ เฮาหดไปแบบนี้เนาะค่ะเขาก็จะซึมลงข้างล่างเนาะ ถ้าเรารดเสร็จแล้วเราก็จะเอาผ้าคลุม คลุมเพื่อที่สิอ่าให้อุณหภูมิค่ะเราจะเอาอุณหภูมิในการหมักเนาะค่ะ เอาความร้อนหมักให้กากเน่า ให้กากมันเน่าจ้ะจั่งสิเป็นเห็ดเนาะ บ่หมักได้บ่ได้แต่ว่าอ่าปริมาณการเกิดเห็ดของเรานี่มันจะไม่เยอะเนาะค่ะ ต้องหมักต้องใช้วิธีการหมัก หมักเพื่อที่สิให้กากมันของเราเน่านี่แหละค่ะ เห็ดจั่งสิออกดีเนาะ น้ำก็จะเป็นสีดำๆ พบกัน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ